สวีดัสสวัสดีครับพบกับผมอมตัวตึงฟุตบอลกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับการพรีวิวฟุตบอลครับประจำวันที่ สิบหก ธันวาคมครับ สองห้าหกห้า นะครับเพื่อนๆสำหรับเดือนสุดท้ายครับก็เดินทางมาถึงในช่วงกลางเดือนแล้วนะครับอดใจกันอีกแค่นิดเดียวครับเพื่อนๆต้อนรับครับปี สองห้าหกหก กันแล้วนะครับเพื่อนๆส่วนค่ำคืนฟุตบอลวันนี้ครับก็ต้องบอกว่ายังคึกคืนกันเหมือนเดิมครับและหนึ่งคู่ครับที่ผมจะหยิบยกขึ้นมาเพื่อนๆเลือกเชียร์ครับผมขอมองไปในศึกฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพอังกฤษครับคู่ระหว่างทางด้านเจ้าบ้านเบอร์มิงแฮมซิตี้ครับอันดับที่ สิบสี่ ของตารางครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนครับของทางด้านเรดดิ้งครับอันดับที่ แปด ของตารางเวลาตีสามครับเพื่อนๆมาดูทางฝั่งเจ้าบ้านกันก่อนดีกว่าครับเพื่อนๆของทางด้านเจ้าบ้านเบอร์มิงแฮมซิตี้ครับผลงานครับช่วงหลังครับก็ต้องบอกว่ายังทำได้ไม่ค่อยดีครับเพื่อนๆห้านัดหลังสุดในเกมลีกครับเป็นการชนะหนึ่งครับเพื่อนๆเสมอไหนเสมอกันมาสามแล้วก็แพ้ไปถึงหนึ่งครับเพื่อนๆส่วนผลงานล่าสุดในลีกเนี่ยเพิ่งบุกไปเหมอไหนเหมอกันครับกับทางด้านแบล็กพูลมาศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับเพื่อนๆส่วนตัวหลักในเกมนี้ครับคาดว่าจะเป็นทางด้านของมาร์คโรเบิร์ตครับแล้วก็เอ็มบูเล่ครับเอ็มมานูเอลแล้วก็หน้าเป้าครับตัวเก่าอย่างทางด้านทอยดีนี่ครับเป็นตัวจบสกอร์ครับเพื่อนๆมาดูทางฝั่งทีมคู่มาเยือนกันบ้างดีกว่าครับทางด้านเรดดิ้งครับเพื่อนๆผลงานครับในช่วงหลังก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวครับเพื่อนๆห้านัดในเกมลีกครับเป็นการชนะสองครับแล้วก็แพ้ไปสองครับแล้วก็เสมอไหนเสมอกันมาหนึ่งครับส่วนผลงานล่าสุดเนี่ยเพิ่งบุกอ่าเพิ่งเปิดบ้านครับเอาชนะทางด้านของโคเวนที่มาหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับเพื่อนๆส่วนผลงานครับในช่วงหลังครับก็ต้องบอกว่าทำผลงานได้ดีเลยทีเดียวครับสำหรับทางด้านทีมเยือนอย่างเรดดิ้งครับเพื่อนๆเอาชนะมาติดต่อกันสองนัดติดแล้วนะครับเพื่อนๆส่วนตัวหลักๆในเกมนี้ครับของทางทีมเยือนครับจะเป็นทางด้านของแอนดี้เดยอมครับทอมอินแล้วก็หน้าเป้าครับประสบการณ์เยอะอย่างทางด้านแอนดี้แคโรครับตำนานของหงแดงลิเวอร์พูลครับออกล่าตาข่ายในค่ำคืนนี้ครับเพื่อนๆส่วนสถิติ head to head ครับของคู่นี้ครับที่เคยเจอกันครับเอาสองนัดล่าสุดเลยนะครับเป็นทางด้านครับเรดดิ้งครับที่ทำผลงานได้ดีกว่าเจ้าบ้านเบอร์มิงแฮมซิตี้ครับเอาชนะทางด้านเบอร์มิงแฮมไปถึงสองประตูต่อหนึ่งทั้งสองเกมอ่าทั้งทั้งเกมเยือนทั้งเกมเหย้าเลยนะครับสำหรับผลงานล่าสุดที่เคยพบกันครับเพื่อนๆและตัวตึงฟุตบอลครับที่ผมจะเลือกเชียร์ในค่ำคืนนี้ครับเพื่อนๆผมขอมองไปที่ทีมเยือนอย่างเรดดิ้งครับที่กำแพงเปิดมาครับเป็นรองอยู่ปอปาตากลมครับเพื่อนๆถ้าวัดจากคุณภาพและฟอร์มโดยรวมในช่วงหลังครับของทั้งสองทีมครับยังไงก็ต้องบอกว่าทางด้านทีมเยือนอย่างเรดดิ้งครับทำผลงานได้ดีกว่าทางเจ้าบ้านครับเบอร์มิงแฮมซิตี้ครับและเกมนี้ครับผมมองว่าครับฟุตบอลออกได้สามหน้าครับเพื่อนๆยังไงขอชี้เป้าไปที่ครับ อ่าทีมเยือนอย่างเรดดิ้งครับบูมันนอกบ้านแน่นอนครับยังไงฝากไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆส่วนวันนี้ครับเดี๋ยวเรามาเจอกันครับเวลาเดิมครับสองทุ่มครับผมเพิ่งหายป่วยกลับมาครับยังไงวันนี้เต็มระบบแน่นอนยังไงฝากไว้ด้วยละกันนะครับสองทุ่มนะครับเพื่อนๆยังไงฝากกดติดตามกันด้วยนะครับแล้ววันนี้ครับขอให้เพื่อนๆเฮงๆรวยๆครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ